สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราก็มีอัปเดตสำคัญจากแนวรบในพื้นที่ของเมืองเบโกรอดซึ่งขณะนี้พบว่ากองทัพรัสเซียกำลังระดมกำลังทหารจำนวนมากและพยายามผลักดันกองทัพยูเครนออกจากแนวรุกที่สองซึ่งข้ามพรมแดนเข้ามาในรัสเซียอย่างไรก็ตามก่อนที่กองกำลังของรัสเซียจะสามารถจัดขบวนเตรียมทัพเข้ามาในพื้นที่ได้ยูเครนก็ได้ทำการโจมตีพวกเขาด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงส่งผลให้สามารถทำลายกำลังรบของรัสเซียได้ในหลายจุดและสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อฝ่ายรัสเซียครับ โดยเป้าหมายการรบของยูเครนในพื้นที่นี้ก็คือการเบี่ยงเบนกำลังของรัสเซียให้ออกจากแนวรุกหลักในแคว้นซูมีโดยการเปิดแนวรบใหม่ในพื้นที่ของเบโกรอดซึ่งจะทำให้ยูเครนสามารถเลือกสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมต่อการสู้รบได้เองก็คือยูเครนเนี่ยเขาวางแผนว่าจะดึงกองกำลังรัสเซียออกจากแคว้นซูมีนะครับในเขตซูมียูเครนค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่ารัสเซียระดมกำลังจากเขตครูดประมาณ หกหมื่นสองพัน นายมารวมกันไว้ในพื้นที่แห่งนี้ซึ่งความยาวของแนวรบในเขตซูมีมีความยาวไม่มากนักสิ่งนี้จะทำให้กองทัพรัสเซียสามารถบุกยูเครนได้หนักหน่วงขึ้นเนื่องจากว่าไม่ต้องกระจายกำลังออกไป และเหตุผลที่ยูเครนเลือกพื้นที่เบโกรอดก็เป็นเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มีถนนสายย่อยจำนวนมากทำให้รัสเซียยากต่อการตรวจจับเส้นทางลำเลียงของยูเครนอีกทั้งยังมีพื้นที่ป่าที่หนาแน่นสามารถใช้พรางกำลังได้ดีนอกจากนี้ยูเครนยังได้ทำลายสะพานและจุดข้ามแม่น้ำหลายแห่งในพื้นที่ของเมืองเบโกรอดทำให้ระบบส่งกำลังบำรุงของรัสเซียเสียหายอย่างหนัก โดยล่าสุดเราพบว่ายูเครนยังคงเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องโดยมีวิดีโอที่ทหารยูเครนเผยแพร่เห็นการเคลื่อนพลและเสริมแนวรบในพื้นที่ของเมืองเบโกรอด และแม้ว่ารัสเซียจะพยายามเร่งส่งกำลังเสริมเข้าสู่แนวหน้าในเบโกรอดแต่เส้นทางขนส่งส่วนใหญ่ถูกบีบให้แคบลงและกลายเป็นเป้าหมายที่ถูกยูเครนโจมตีได้ง่ายจากวิดีโอในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีการยืนยันภาพทหารรัสเซียกลุ่มหนึ่งซึ่งหลบอยู่ภายในบ้านก่อนที่บ้านหลังดังกล่าวจะถูกโจมตีด้วยอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงบ้านทั้งสองหลังพังยับรวมถึงชั้นใต้ดินและคาดว่าทหารรัสเซียที่อยู่ในนั้นน่าจะสูญเสียเกือบทั้งหมดครับ นอกจากนี้ยูเครนยังใช้ระเบิดร่อนแบบเจแดมถล่มจุดควบคุมชายแดนที่รัสเซียใช้เป็นที่เก็บกระสุนด้วยการโจมตีครั้งนี้สามารถทำลายยานเกราะแบบ บี เอ็ม พี ของกองทัพรัสเซียได้จำนวนสองคันพร้อมฐานอีกจำนวนหนึ่ง ต่อมาโดรนลาดตระเวนของยูเครนได้ติดตามการเคลื่อนไหวของทหารรัสเซียไปยังฐานซึ่งมีหลายฐานที่กระจายอยู่ทั่วแนวป่าหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ส่งพิกัดดังกล่าวให้ระบบจรวดไหลลำกล้องความแม่นยำสูงอย่างเจ้า เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมายิงถล่มด้วยลูกจรวดแบบคัตเตอร์ส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องภายในฐานอย่างรุนแรงเพราะว่ารัสเซียได้เก็บอาวุธจำนวนมากเอาไว้ที่นี่ด้วย ภาพต่อมาเผยเห็นว่าระเบิดร่อนแบบ เจ แดม ของยูเครนยังถูกใช้โจมตีลึกเข้าไปในพื้นที่ด้านหลังของรัสเซียด้วยระยะการโจมตีกว่า ยี่สิบแปด กิโลเมตร โดยมีรายงานว่ารถบรรทุกทหารของรัสเซียจำนวน ห้า คัน ถูกโจมตี ทหารรัสเซียเสียชีวิตกว่า หกสิบ นาย มีคลิปทหารรัสเซียเผยให้เห็นซากรถบรรทุกที่ถูกโจมตีและกระสุนที่ระเบิดตามมาครับยูเครนยังคงถล่มแนวสนามเพาะของรัสเซียในพื้นที่โล่งและแนวต้นไม้ด้วยระเบิดร่อนแบบเจแดมอีกหลายลูกเพื่อทำลายกำลังรบของรัสเซียที่เฝ้าแนว สิ่งนี้บีบให้รัสเซียต้องมีการหมุนเวียนกำลังพล ส่วนยูเครนก็จะคอยขัดขวางปฏิบัติการของรัสเซีย เพื่อที่จะทำลายกำลังรบของรัสเซียให้ได้มากที่สุดสรุปก็คือยูเครนประสบความสำเร็จในการตรึงกำลังของรัสเซียไว้ในพื้นที่ของเบลโกรอด ทำให้รัสเซียต้องส่งกำลังจากแนวรุกบางส่วนจากเขตซูมี่มายังแนวรบใหม่ที่ตนเองเสียเปรียบเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังต้องใช้เส้นทางลำเลียงที่ถูกยูเครนกำหนดเป้าหมายการโจมตีเอาไว้ล่วงหน้าเกือบทั้งหมดอีกด้วยครับ ส่วนทางด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยืนยันว่ายูเครนได้ยึดพื้นที่ในเมืองเบลโกรอดได้แล้วกว่า สิบสาม ตารางกิโลเมตร โดยเน้นย้ำว่าเป้าหมายหลักของปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือการป้องกันเมืองซูมี่และเมืองคาคีฟจากการบุกของรัสเซียและบีบให้รัสเซียต้องกระจายทรัพยากรไปยังแนวรบอื่นและออกห่างจากภาคตะวันออกของยูเครนครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์การรบในพื้นที่ของเมื่อวานกันบ้าง โดยเราพบว่าการสู้รบในพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเบาบางลง แต่ว่าในบางพื้นที่ก็มีรายงานว่ารัสเซียได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันไว้ โดยพยายามฉวยโอกาสเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการทหาร ยูเครนเปิดเผยว่าขณะที่กองกำลังของตนยังคงเคารพข้อตกลง และไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดฉากเริ่มยิงก่อน กับเพราะว่ารัสเซียนั้นได้ส่งโดรนลาดตระเวนล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของยูเครน โดยบินที่ระดับความสูง สี่ กิโลเมตร และที่สำคัญก็คือโดรนชนิดนี้มันติดอาวุธมาด้วย ยูเครนจึงได้ตัดสินใจส่งโดรนเข้าไปโจมตีพวกมันครับ ต่อมาในพื้นที่ของตะวันออกนะครับคุณผู้ชม ก็พบว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ส่งยานเกราะพยายามที่จะข้ามแนวแม่น้ำมา แต่ว่าก็ถูกยูเครนตรวจพบและสามารถทำลายพวกมันลงได้ในที่สุดครับ ขณะเดียวกันยูเครนสามารถตรวจพบและโจมตีขบวนรถหุ้มเกราะของรัสเซียที่มีหมายเลขกำกับจำนวนหลายคัน โดยยูเครนได้ใช้โดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าโจมตีจนสามารถทำลายเป้าหมายได้สำเร็จ รวมถึงสามารถทำลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของรัสเซียได้อีกด้วย ก็คือโดนไปหนักๆครับคุณผู้ชม รัสเซียนั้นพยายามที่จะฉวยโอกาสในช่วงที่ยูเครนกำลังจะพักรบ แต่ว่าแผนการพวกเขาก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ายูเครนเองก็มีการเฝ้าระวังทางอากาศอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการเคลื่อนพลของรัสเซียจึงถูกจับตามอง และหากว่ายูเครนสามารถตรวจพบ พวกเขาก็จะส่งโดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าไปโจมตีทำลายรัสเซียอย่างที่เราได้เห็นนี้ครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ฐานราบก็สูญเสียไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นาย ยานเกราะ สิบเก้า คัน รถขนส่งทางการทหาร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คัน รถถัง สี่ คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบหก กระบอก และโดรนอีกจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ลำครับ ก็ถือได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็สูญเสียไม่น้อยเช่นกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ เราพบว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้พยายามที่จะเสริมอาวุธหนักเข้ามาในยูเครนอย่างต่อเนื่อง โดยบนขบวนรถไฟนั้นก็เผยเห็นถึงปืนใหญ่อัตราจรแบบ เอ็ม Star S ซึ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรหลักของกองทัพรัสเซียที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในกองทัพบก ปืนใหญ่ชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อยิงสนับสนุนระยะไกล มีขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร หากว่าใช้กระสุนธรรมดา ระยะยิงจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรแต่หากว่าใช้กระสุนต่อระยะสามารถยิงได้ไกลสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก กิโลเมตรครับ ส่วนอัตราการยิงนั้นจะอยู่ที่ หกถึงแปด นัดต่อนาที ในสงครามรัสเซียยูเครน เอ็ม Star S ถูกนำมาใช้งานอย่างกว้างขวาง โดยใช้โจมตีแนวป้องกัน สนับสนุนการรุก และสกัดกั้นกำลังพลศัตรูที่กำลังเคลื่อนพล ยูเครนเองก็สามารถยึดปืนใหญ่อัตราจรแบบ เอ็ม Star S จากรัสเซียมาใช้งานในบางกรณีเช่นกันครับต่อมาก็จะเป็นรถถังรุ่นโบราณแบบ ที ห้าสิบห้า อันนี้รัสเซียก็เอามาทำการรบในยูเครนด้วยครับ มันติดตั้งปืนใหญ่รถถังขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งในปัจจุบันนี้มันก็ไม่สามารถยิงรถถังรุ่นใหม่ๆเข้าแล้วนะครับ แต่ว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็จะนำรถถังชนิดนี้เอามาใช้งานในบทบาทเสริม เช่นการยิงสนับสนุนจากแนวหลัง หรือว่าใช้เป็นฐานยิงตายตัว นอกจากนี้ยังมีการดัดแปลงให้เป็นรถรบไร้คนขับ หรือว่าใช้ปืนของมันติดตั้งบนฐานยิงแบบอื่นก็ได้ครับ